สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Arma 3 เราจะมีของสนุกสนุกทำกันนะครับ เยสจัดการ
มา ทำเลิกแหละ
คุณคิวครับจัดการ
เห็นทองนั่นเลย
เห็นครับ
มาเรามายิงกันวิถีกันสุดโกงกัน
เยสโต
มา
เอาครับ
วันนี้เรามาอยู่กับช่างคิวเลย
ระเบิดไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งศพครับผมแหม
กูโดนลูกหลง
โดดได้คิวด้วยครับผม
ลูกหลงมากเลยวะเนี่ย
เป็นแรงระเบิดที่รุนแรงยิ่งนัก ดีนะหลบไปหลังหิน <laughs> ถ้าเกิดตายหมดนี่มันอนาถมาก
ไอ้ไม่เราเทพไงเราได้กันมาแล้วเราได้กันมา
เดี๋ยว
ไม่เกิดข้อผิดพลาดอะไรไม่ได้อันนี้เตรียมกันมาแล้ว
มีอาการแหลกนิดหน่อย
จริง
<laughs> แหลกไอคิวแหลก คิวกด นี่เราจะพูดอะไรกันดีครับแหม ไม่มีอะไรพูด
กูอยากเพิ่มอีก
อยากเพิ่มอีกครับเดี๋ยวไปซื้อฮอมาเพิ่มอีก <laughs>
เฮ้ย
ตอนนี้ครับเราก็อยู่จุดที่ไม่มีใครคาดคิดนะว่าเราอยู่ได้
ได้ยัง วันต่อมาแม่งคนแม่งมาเพียบเลย
ไม่นี่เปิดแมปโชว์เลยครับเผื่อใครจะมายิงนะ เอาที่สบายใจ
ไปแล้วกูเอากระสุนเพิ่มก่อนกูจะไป ยุ่ง
ไม่นะครับคิว เพิ่งจากไปเอ้ยเราต้องดักแคมป์ ครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆจริงๆแค่ระเบิดฮอเล่นแหละ ไม่มีอะไรมาก
กูโดนลูกหลงด้วยผมครับ
เย่
ผมก็คิดนะ
ก็ <laughs> นี่นะครับเราเจอหลุมศพของผู้ที่หายไปนะครับ คุณนวจาเทลเทลนั่นเองคิวมานอนเร็ว
แป๊บนึง
มานอนครับเดี๋ยวจะมียมทูตลงทันเจ้า
เก็บศูนย์ปืนอยู่
เอาทีเด็ดมาด้วย ติดติด
นะ
น้องติดติด
ติดเลย ติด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 
เอ้ยไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ไอ้เอาก็ได้เหลือของเหลือ
อ่ะพี่มันกดได้มีปะ
ไม่มีอ่ะ
โอ้
ไม่เป็นไรมีนนท์ก็ได้
นี่นวลจัด ครับคุณคิวทำงานครับ
ตื่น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 
วันนี้ก็อยู่กับศาสตราจารย์คิวผู้ช่ำชองเรื่องระเบิด ถึงเขาจะช่ำชองก็ตามนะแต่เขาก็กะแรงระเบิดไม่ได้
ไอ้เรา ไอ้ไม่มันเป็นการเตรียมมาแล้วผมรู้ว่ามันระเบิดแบบนั้นนั่นแหละ
อ๋ออย่างนี้นี่เองตอนนี้คือเขาจะกลับหลุมศพนะเนื่องจากคุณคิวเพิ่งตื่นจากความตาย นะครับเขาวางสิ่งที่เรียกว่าหมอน นะ เพิ่ง
มันต้องมีการแบบ สไลด์ตัวทำให้เตียงมันนุ่มๆเลย
เฮ้ยคิวอยู่นิ่งไว้ เดี๋ยวพี่มีของจะให้นะครับต้องคิวแบบ นอนดินอนดิอย่าทับระเบิดดิ
ไอ้อยู่ต้องครับดีวะไม่มันกดมือได้
มือได้แล้วมาครับเราจะมาทดสอบ
ไม่
นะครับตากล้องเดี๋ยวหยิบกล้องก่อน
ทดสอบ ตะกล้อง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 มองยังตะกล้อง
ตากล้อง เฮ้ยทำไมกล้องหายวะเอาตากล้องไม่มีกล้อง
มอง อ่า อ่า เอาไง
นี่ กล้องแบบแมนนวลเฮ้ยเอากล้องมายืมก่อน
อ่า
ยืมอุปกรณ์
อะไรเนี่ย คืนด้วยคืนด้วยดีดีดี
นี่คืนด้วย กล้องจับความร้อนเนี่ยเป็นของ sniper เท่านั้นจำไว้ไอ้น้อง
ได้เหรอจากความร้อนเหรอกูได้ข่าวกล้องวัน
กล้องวัดระยะจับความร้อนได้ปะล่ะ
ติดยัง
ครับผมติดแล้ว
เฮ้ย
วันนี้
ตุ้ม
เต็มเต็ม
อะไร มึงให้มันขึ้นดูแล้วเขากลับเลย
ครับขอบคุณที่มารับชมกับคลิปนี้คลิปสั้นๆครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
ช่วงนี้รู้สึกเหงาๆอ่ะอยากบึ้มของเล่นอ่ะมาทำ challenge กันดีกว่าไหม
มาสิเพื่อน challenge อะไรล่ะ
เออ เดี๋ยวให้ทุกคนเดี๋ยวให้คนดูอ่ะส่งมาอยากให้บึ้มอะไรใน Arma 3ในเซิร์ฟนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมานั่งบึ้มกัน
เยส
เอาไหม
จัดไป
ไป เอามีอะไรสั่งเสียต่อไหม
เราจะเขียนอะไรครับแบบมีอะไรแบบแนะนำ ยังไงแบบต้องเขียนอะไร
เขียนบึ้ม รถถังบาบาบาบึ้มมาอย่าลืมแฮชแท็กด้วยบึ้มเละ
car bomb ด้วย
คาร์บอม
เฮ้ยเอา attack big bomb big bomb
คาร์บอม แฮชแท็กเดี๋ยวแท็ก big bomb ก็ได้
เอา attack big bomb นะครับผมโอเค
เออ
มีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอครับ
มันต้องมีการยิงส่งท้ายหน่อย
ครับยิงตรงท้าย
สัก นี่ตรงนี้ ดูนะดูไอ้บนนั้นเลย
เฮ้ยยิงไปแล้วไปไหนไปนะ
เอาไปไหนวะ ช่างแม่ง
เดี๋ยวสำหรับ challenge นี้ก็ขอฝากด้วยนะครับบ๊ายบายปัง
เปลืองเรื่องก็ได้
เอาไม่โดน
โอ้ย
ไปแล้วครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.